สวัสดีครับ ยุคปัจจุบันอะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด เช่นการตัดผมนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดผมด้วยตัวเองนะครับ การตัดผมสิ่งที่ยุคปัจจุบันมันค่อนข้างจะสะดวกนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือแบตเตอเลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวรองตัดผมนะครับ ซึ่งก็จะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เราจะตัดให้เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็หวีนะครับ แค่3สิ่งนี้ เราก็ตัดผมด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้ตัวรองเบอร์2นะครับ ในการไถด้านข้างก็ใส่ตัวรองเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มกันเลยครับ จะเริ่มจากการไถด้านข้างนะครับ ไถขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะตวัด 45 องศาแบบนี้นะครับ ไถขึ้นไป แล้วก็จะตวัด 45 องศาแบบนี้นะครับ ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัด 45 องศาแบบนี้นะครับ ด้านข้างทำแบบนี้นะครับ จนรอบนะครับ ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัด 45 ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัด 45 องศานะครับ แบบนี้นะครับ ด้านข้างถ้าเกิดใครต้องการให้มันเหลือยาวกว่านี้ก็ใช้เบอร์รองที่มันสูงกว่านี้นะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์2นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรให้มากนะครับ แค่นี้เองนะครับ ด้านนี้เสร็จแล้ว เหลือมาด้านนี้มั่งนะครับ พอด้านนี้เราก็แสกข้างมาด้านนี้นะครับ แสกข้างมาด้านนี้นะครับ แล้วก็หาจุดที่เราจะตัดนะครับ ก็เริ่มแบบเมื่อกี้นะครับ ไถขึ้นไป ตวัด45องศา ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัด45องศา ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัด45องศา นะครับ นะครับแต่งนิดนึงนะครับ ไถขึ้นไป แล้วก็ตวัด45องศา ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัด45องศาแบบนี้นะครับ ไถขึ้นไป ตวัด45องศา ไถขึ้นไปตวัด45องศานะครับเราก็ได้เล็มปลายไปด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับทีนี้ด้านข้างด้านหลังเรามองไม่เห็น ต้องใช้มือช่วยแล้วก็ใช้วิธีสัมผัสเอา ไถขึ้นไป นะครับ ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัด ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัด ไถขึ้นไปแล้วก็ตวัดแบบนี้ นะครับมันอาจจะไม่ตรงก็ไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไรเพราะเราตัดเองเรามองไม่เห็น นะครับ อีกข้างหนึ่ง นะครับไถขึ้นไปแล้วก็ตวัดเช่นเดียวกัน ช่วยดูหลังให้ผมด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ สิ่งที่ต้องมีอีกชนิดหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวปัดผม แปรงปัดผมนะครับมันจะช่วย เรื่องของ เศษผมที่จะติดอยู่ใน ฟันของแบตเตอรี่นะครับกับ ไม้รองนะครับ เช็คดูหน่อยโอเคหรือยัง นะครับ ข้างหลังผมมองไม่เห็นก็ต้องอาศัยสัมผัสเอาแบบนี้ นะครับ เราตัดบ่อยๆแล้วเราก็จะเริ่มชินมือนะครับเรียกว่าชินมือ ใหม่ๆเราอาจจะทำไม่ดีหรือว่าอะไรก็ช่างมันนะครับ เราเป็นผู้ชายนะครับ ง่ายๆ นะครับ มันอาจจะเว้าอาจจะแหว่งก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวสักพัก เขาก็จะงอก นะครับเดี๋ยวเขาก็จะงอก เบอร์2เสร็จแล้ว ต่อไปใช้เบอร์3ตัดผมก่อนนี่ครับนี่เส้นผมมันจะอยู่เยอะมาก ต่อไปใช้เบอร์3แบตเตอรี่เบอร์3นะครับเอ้ยขอโทษครับ ตัวรองเบอร์3นะครับเบอร์3ไม่ทำอะไรนี่ครับผมก็เมื่อกี้เราขึ้นแล้วใช่ครับใช้เบอร์2ตัดขึ้นนะครับต่อไปแล้ว แบตเตอรี่น่าจะมีปัญหาแล้ว มีปัญหาแล้วพี่น้องครับ แบตเตอรี่ผมน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับอาจจะแบตหมด นะครับอาจจะแบตหมดเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน ผมมีแบตเตอรี่2ตัว นะครับก็ต้อง เอามาช่วยเอามาเสริมกัน ต้องเอาตัวเล็กมาช่วย นะครับตัวเล็กปกติผมจะใช้ตัดให้ลูกชายผม นะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวนี้มัน แบตเตอรี่มันหมดผมก็เลยต้อง เอามาเสริม นะครับเสริมทับเรียกว่าเสริมทับ ผมจะใช้เบอร์4ของตัวเล็ก นะครับใช้เบอร์4ของตัวเล็ก เพราะตัวเล็กมันจะสั้นนะครับผมจะใช้เบอร์4ของตัวเล็กนะครับมา ตัด เดี๋ยวดูก่อนว่า อันนี้ก็ไม่ได้ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า มีแบตเตอรี่หรือเปล่า เป็นตัวที่บอกว่าเราต้องเตรียมให้พร้อมคือผม ทุกครั้งที่ผม ตัดผมผมก็จะ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้เลยนะครับแต่เผอิญว่าชาร์จไว้ นานแล้วมันคงจะเสื่อม ใช้ได้ นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวเล็กมาช่วยมาเสริมนะครับ เริ่มเลยครับ คือเราต้อง ใช้เบอร์ใหญ่ แล้วค่อยลงมาเบอร์เล็กนะครับ คือมันคนละตัวคนละเครื่องกันมันก็เลย ไม่ดุลกันนะครับเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคต้องขออภัย แต่ไม่เป็นไรครับแก้ไขได้ นะครับ ผมมองไม่เห็นนะครับใช้วิธีสัมผัสเอา แค่นี้ก็ พอช่วยได้ด้านบนนะครับคงต้องปล่อยไว้แบบนี้เพราะว่า ตัวเล็กตัดไม่ได้มันสั้นไปนะครับมันตัดไม่ได้มันสั้นไป พอเอามาเป็นแก้ขัดได้แต่ ใช้เป็นตัวหลักไม่ได้ถ้าใช้ตัวเล็กต้องสั้นกว่านี้ต้องตัดสั้นกว่านี้ นะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้ เบอร์เล็กเลยนะครับเบอร์เล็กเลย เบอร์สั้นเลย ในการรอง ด้านข้างนิดหนึ่งนะครับมันยังยาวอยู่ เป็นผู้ชายมันก็ดีแบบนี้นะครับมันไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากมาย นะครับอันนี้ผมแค่รอง ให้มันสั้น ไอตัวด้านล่างเบอร์ล่างนะครับ คือด้านล่างมันจะต้องสั้นกว่าข้างบน นะครับ เสร็จแล้วเอาเบอร์รองออก เอาตัวรองออกนะครับ เสร็จแล้ว เอาตัวที่ไม่ต้องรองนะครับตัดล่างสุดเลย ใช้วิธีตวัดเช่นเดิมนะครับ ตัดขอบนิดนึง ใช้ตัดขอบหูนิดนึงนะครับ ให้มันสั้นหน่อย นี่ครับ มองไม่เห็นนะครับต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเบอร์สั้น ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง ตัดหนวดได้ครับ ตัดหนวดตัดเคราได้ ใช้แทนที่โกนหนวดได้ แต่ว่าไม่สะอาดพอ โอเคแล้วนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เสร็จแล้วก็ปัดเส้นผมออก ก็เป็นนั้นว่าเสร็จ พิธีนะครับตัดผมนะครับ คือเนื่องจากว่าใช้แบตเตอรี่คนละตัวกันนะครับ เนื่องจากใช้แบตเตอรี่คนละตัวกัน ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ มันไม่สัมพันธ์กันนะครับ ก็ได้เท่านี้พี่น้องครับ ช่วงนี้มันก็เลยอาจจะดูปูดๆหน่อย ที่จริงมันถ้าเป็นเครื่องใหญ่มันจะแต่งได้กว่านี้นะครับ เครื่องเล็กผมไม่กล้าแต่ง ก็เอาเท่านี้ก็พอนะครับ ในยุคปัจจุบันพี่น้องครับ อะไรที่เราประหยัดได้ เราก็ควรจะประหยัดนะครับ อะไรที่ ลดการใช้เงินได้ เราก็ควรจะลดนะครับ และที่สำคัญการตัดผมทำให้เรามีทักษะ ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ เราซื้อแบตเตอรี่มาครั้งหนึ่งนะครับ ซื้อตัวหนึ่ง ราคาที่ผมซื้อประมาณ900 บาทนะครับ ผมตัดมาแล้ว ร่วม2 ปีนะครับ ผมใช้ตัดร่วม2 ปีแล้วนะครับ จริงๆมัน น่าจะมีปัญหาเรื่อง แบตเตอรี่เสื่อมแล้วล่ะนะครับ ดูอาการช่วงหลังเขาเริ่มออกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการซื้อแบตเตอรี่มาครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับจำนวนครั้งที่เราตัด มันช่วยให้เราประหยัดเงินได้มากนะครับ คุณผู้ชายทั้งหลายนะครับ ผมแนะนำให้ ซื้อแบตเตอรี่มาตัดเองนะครับ แล้วเราจะภูมิใจในตัวของเรานะครับ ว่า เรามีทักษะที่จะทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ